อันนี้เราก็กำลังไปที่ทะเลสาบนะ คือหนาวมากติดลบเห็นทะเลสาบไหมเป็นน้ำแข็งหมดเลย ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ขนาดทางเดินยังเดินลำบากเลยเพื่อนๆ มันเป็นน้ำแข็งคือมันลื่นมาก ถ้าเราใส่รองเท้ามาแบบ ผิด นะลื่นลื่นล้มขาหักได้ อันนี้เราก็จะเอา อาหารมาให้นกให้เป็ดนะคะเพราะว่าเขาไม่มีอาหารมันหนาวเนาะ อืมไม่รู้ว่าเป็ดจะติดหิมะหรือเปล่า ต้องเข้าไปดูก่อน Är det djur? Titta, Anka.
Spela in färdigt. Stäng av.
Vänta. Oj, det is.